สวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันก่อนเกมนะครับ ที่ Arsenal มีคิวจะบุกไปเยือนอาริอันอารีนารังของเสือใต้ Bayern Munich นะครับในศึก Uefachampionsleague นัดที่สองนะครับคืนนี้ก็เตะเวลาตีสองตามเวลาในประเทศไทยนะครับผม ส่วนอีกคู่ที่เตะพร้อมกันกับเราก็เป็นแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ สอง ทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงกับดอร์ทมุนด์นะครับผม โดยปารีสนั้นบุกมาเอาชนะบาร์เซโลนาได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ รวม สอง นัดก็เข้ารอบด้วยประตูรวม สี่ ประตูต่อ หก นะครับผม ส่วนดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้ สี่ ประตูต่อสองนะครับ รวม สอง นัดก็เข้ารอบด้วยประตูรวม ห้า ประตูต่อ สี่ นะครับ สำหรับ Bayern Munich ก็หมดสิทธิ์ป้องกันถาดแชมป์บุนเดสลีกาที่ครอบครองมานาน สิบเอ็ด ปีซ้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ แต่กับเวทียุโรปยังมีโอกาสเปิดกว้างอยู่นะครับ หลังจากนัดแรกเสมอกับ Arsenal ถึงถิ่นมา สอง ประตูต่อ สอง นะครับ โดยผลงานนัดล่าสุดนะครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะโคโลนไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนทีมเยือนนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าคาบ้านมา ศูนย์ ประตูต่อ สอง นะครับ เสียตำแหน่งจ่าฝูง Premier league ไปหมาดๆทีนี้มาดูความพร้อมของผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าบ้าน Bayern Munich โทมัสทูเคิลนะครับนายใหญ่เสือใต้ประสบปัญหาจัดทัพเมื่ออัลฟอนโซเดวิสแบ็กซ้ายตัวเลือกแรกสะสม สาม ใบเหลืองครบโควต้าพักแข้งพอดีนะครับ คาดว่าจะเป็น นูแซมาซาวีนะครับน่าจะได้ลงแทน นอกจากนี้นะครับคิงลี่โกมันแซดกานาบี้นะครับต่างบาดเจ็บวืดบู๊แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้เลรอยซาเน่เพิ่งฟิตกลับมาน่าจะได้ลงช่วยประสานงานกับโทมัสมุลเลอร์แล้วก็จามาลมูเซล่านะครับคอยสนับสนุนแฮร์รี่เคน ที่ได้ยิงจุดโทษในนัดก่อนนะเพิ่มยอดสองตะข่าย Arsenal ทั้งสิ้น สิบห้า ประตู นับรวมสมัยสวมเสื้อท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับ โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับสำหรับเจ้าบ้าน Bayern Munich จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นมานูเอล นอยเออร์ กองหลัง สี่ คนคู่เซนเตอร์เป็นมาทายเดลิกจับคู่กับเอริกไดเออร์แบ็คขวาเป็นโจชัวคิมมิดแบ็คซ้ายเป็นนูแซมาซาวี กองกลาง สอง ตัวเป็นคอนราดไลเมอร์จับคู่กับเลออนกอเลตกาแนวรุก สาม ตัวจะเป็นเลรอยซาเน่โทมัสมุลเลอร์และจามาลมูเซล่าคอยสนับสนุนหน้าเป้าซึ่งเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ทางด้านทีมเยือนนะครับมิเกลอาร์เตต้าเฮดโค้ชปืนใหญ่ยังขาดแค่ยูเลียนทิมเบอร์นะครับกองหลังชาวดัตช์ซึ่งพักฟื้นเอ็นเข่าฉีกที่ประสบปัญหามาตั้งแต่นัดเปิด Premier league นะครับผม ขณะที่มาร์ตินโอเดกานะครับกัปตันทีมเล่นไม่เต็มเกมเมื่อวันอาทิตย์แต่เชื่อว่าจะหายทันนะครับ ในอีกตำแหน่งหนึ่งน่าจะเปลี่ยนก็คือแบ็กซ้ายนะครับทั้งยาคุบคีวิออและอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนัดกันฟอร์มตกเป็นโอกาสของทาเคฮิโร่โทมิยาสึนะครับได้ออกสตาร์ท โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามสำหรับทีมเยือน Arsenal จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดลายากองหลัง สี่ คนนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากันเยสนะครับ แบ็คขวาก็เป็นเบนไวท์นะแบ็คซ้ายก็เป็นทาเคโรโทมิยาสึนะครับผม กองกลาง สาม ตัวก็เป็นมาร์ตินโอเดกาดจอร์จินโยแล้วก็ดีแคนไลท์นะครับ ในส่วนของแนวรุกก็จะเป็นบุกโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นไคฮาวเวตนะครับผม ในส่วนของรูปเกมนะครับ Bayern Munich ได้ความมั่นใจมากพอสมควรนะครับจากผลเจ้านัดแรกต่อกลับมาด้วยการคว้าชัยในบุนเดสลีกานะครับส่วนทางกับทีมปืนใหญ่ที่กำลังภาวะพะวงทั้งสองรายการแถมยังคาจุดอ่อนให้เห็นอีกต่างหากนะครับผม ก็เชื่อว่าพี่เสือน่าจะอาศัยความได้เปรียบนะครับลงเล่นในบ้านก็อาจจะเบียดเอาชนะ Arsenal ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่ในใจจริงๆอ่ะคิดว่า Arsenal เราน่าจะสู้ไหวนะ นะครับแต่ก็ลองดูนะฟุตบอลลูกกลมๆนะครับผมหรือว่าท่านใดมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับมาลองทายสกอร์เล่นๆกัน สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เนาะวันไหลนะก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังนะครับผมกินลงกินเหล้าหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ คอยดูตัวเองนะถ้าไม่ไหวก็อย่าไปฝืนนะครับผมช่วงนี้ ก็แบบ อันตรายด้วยนะเพราะว่าอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับก็มี เหตุที่สัตหีบนะ นะครับผมก็ บาดเจ็บสามรายแล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับแถวบ้านผมเองนะนะครับก็อยากจะ มาเตือนทุกๆคนนะครับให้ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ